ยินดีต้อนรับสู่ AK CAR GARAGE ช่องที่รวบรวมรีวิวเกี่ยวกับรถยนต์และอากาศยานสุดล้ำสำหรับผู้ที่หลงใหลในพลัง ความเร็วและเทคโนโลยีแห่งอนาคตวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักสุดยอดเครื่องบินรบแห่งยุคใหม่ของกองทัพอากาศไทย หรือที่รู้จักกันในชื่อ RTAF 8 Fighter Jet รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางวิศวกรรม เทคโนโลยีและพลังการต่อสู้ในระดับโลกเครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความเร็ว ความคล่องตัวและระบบควบคุมที่แม่นยำเหนือชั้น เป็นก้าวสำคัญที่แสดงให้เห็นว่ากองทัพอากาศไทยพร้อมก้าวสู่ยุคแห่งความเป็นผู้นำทางอากาศอย่างแท้จริง RTAF แปด ถูกพัฒนาโดยคำนึงถึงความคล่องแคล่ว ความแม่นยำและความอยู่รอดในทุกสภาพสนามรบ โครงสร้างอากาศยานถูกออกแบบให้มีลักษณะลื่นไหลตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์และเพิ่มประสิทธิภาพในการบิน ตัวเครื่องทำจากวัสดุคอมโพสิตที่มีความแข็งแรงสูงแต่น้ำหนักเบา พร้อมพื้นผิวสีเทาเมทัลลิกที่ดูดุดันและล้ำยุค ขอบและมุมที่คมชัดของเครื่องบินช่วยลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ทำให้เครื่องบินแทบจะล่องหนต่อสายตาศัตรูในสนามรบยุคดิจิทัลขุมพลังของ RTAF แปด มาจากเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตคู่รุ่นใหม่ที่ให้แรงขับมหาศาลและตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว เครื่องยนต์ทั้งสองสามารถทำความเร็วเหนือเสียงได้โดยใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ทำให้เครื่องบินสามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งระยะใกล้และระยะไกลโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อย ระบบขับเคลื่อนสามารถปรับทิศทางแรงขับได้ ช่วยให้เครื่องมีความคล่องตัวสูงและสามารถหลบหลีกในสถานการณ์การต่อสู้อย่างเฉียบพลัน ท่อไอเสียได้รับการออกแบบเพื่อลดสัญญาณอินฟราเรดทำให้เครื่องบินไม่ถูกตรวจจับจากขีปนาวุธนำความร้อนได้ง่ายในส่วนของระบบควบคุมและอิเล็กทรอนิกส์ RTAF แปด มาพร้อมกับห้องนักบินระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ภายในประกอบด้วยหน้าจอสัมผัสแบบพาโนรามา ระบบควบคุมด้วยเสียงและหน้าจอแสดงผล เอช ยู ดี ที่ให้ข้อมูลการบินและเป้าหมายแบบเรียลไทม์ช่วยให้นักบินมีสมาธิกับการควบคุมเครื่องได้อย่างเต็มที่แม้อยู่ในสถานการณ์การรบที่ซับซ้อน ภายในคอกพิทเน้นการจัดวางที่สะดวกและรวดเร็ว ช่วยให้ผู้ขับสามารถตัดสินใจได้ภายในเสี้ยววินาทีระบบเรดาร์ของ RTAF แปด ใช้เทคโนโลยี เอ อี เอส เอ Radar ที่ทันสมัยที่สุดสามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกันทั้งบนพื้นดิน ในน้ำและในอากาศร่วมกับระบบตรวจจับด้วยอินฟราเรดและกล้องอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยให้เครื่องสามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งกลางวันและกลางคืน แม้ในสภาพอากาศที่เลวร้ายระบบ เอ ไอ ที่ติดตั้งภายในยังสามารถประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาลและช่วยให้นักบินได้รับคำแนะนำทางยุทธวิธีแบบเรียลไทม์ทำให้เครื่องบินลำนี้ไม่ใช่เพียงอากาศยาน แต่เป็นระบบการรบอัจฉริยะเต็มรูปแบบ rtaf แปด สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายประเภท ทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศขีปนาวุธอากาศสู่พื้นและระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูงห้องเก็บอาวุธแบบภายในลำช่วยให้เครื่องยังคงคุณสมบัติการล่องหนแม้ในขณะติดตั้งอาวุธ ระบบเล็งเป้าระดับสูงสามารถทำงานร่วมกับ เอ ไอ เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการโจมตี ลดความเสียหายรอบข้าง และเพิ่มประสิทธิภาพในการรบทุกระดับในด้านการสื่อสาร เครื่องบินรุ่นนี้รองรับระบบข้อมูลเชื่อมโยงแบบเข้ารหัสความปลอดภัยสูง ทำให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยภาคพื้นหรือเครื่องบินลำอื่นได้อย่างราบรื่นและทันเวลา ระบบนี้ช่วยให้การทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยต่างๆเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วรูปลักษณ์ภายนอกของ rtaf แปด ดูล้ำยุคและดุดันตัวเครื่องมีเส้นสายที่ลื่นไหลและคมกริบตามแบบฉบับของเครื่องบินล่องหน ปีกและหางได้รับการออกแบบให้สมดุลในทุกมุมองศา หลังคาคอกพิททำจากวัสดุป้องกันแสงสะท้อนแอร์และกันกระสุนเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของนักบิน ระบบลงจอดได้รับการปรับแต่งให้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง สามารถขึ้นลงได้แม้บนรันเวย์ที่มีระยะสั้น rtaf แปด ยังถูกออกแบบให้สามารถอัปเกรดในอนาคตได้อย่างยืดหยุ่น ทั้งระบบซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์สามารถปรับปรุงได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนโครงสร้างหลัก ซึ่งหมายความว่าเครื่องบินรุ่นนี้จะสามารถพัฒนาไปพร้อมกับเทคโนโลยีการรบใหม่ๆได้อีกหลายทศวรรษสมรรถนะโดยรวมของเครื่องบินถือว่ายอดเยี่ยม ความเร็วสูงสุดมากกว่าแมคสองและระดับเพดานบินสูงกว่า ห้าหมื่นห้าพัน ฟุตระยะปฏิบัติการเพียงพอสำหรับภารกิจทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ และยังสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศเพื่อขยายระยะทางได้อีก การควบคุมที่เสถียรและการตอบสนองที่แม่นยำแม้ในความเร็วสูงทำให้ rtaf แปด เป็นเครื่องบินรบที่สมบูรณ์แบบทั้งด้านความเร็ว ความล่องหนและความแข็งแกร่งสำหรับกองทัพอากาศไทย การเปิดตัว rtaf แปด ถือเป็นก้าวสำคัญในการเสริมศักยภาพทางการป้องกันประเทศ เครื่องบินลำนี้ช่วยยกระดับขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจ การลาดตระเวนและการตอบโต้ภัยคุกคามทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ นับเป็นความภาคภูมิใจของชาติไทยที่มีเทคโนโลยีการบินที่ทัดเทียมกับประเทศชั้นนำของโลก rtaf แปด จึงไม่ใช่เพียงเครื่องบินรบแต่คือสัญลักษณ์ของนวัตกรรมความมุ่งมั่นและศักดิ์ศรีของกองทัพอากาศไทย ทุกองค์ประกอบตั้งแต่ตัวเครื่อง ระบบอาวุธไปจนถึงเทคโนโลยี เอ ไอ ถูกออกแบบมาเพื่อความเป็นเลิศสูงสุดในท้องฟ้า และนี่คือรีวิวฉบับเต็มของเครื่องบินรบ rtaf แปด ปี สองพันยี่สิบหก หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง AK CAR GARAGE เพื่อรับชมคลิปรีวิวใหม่ๆเกี่ยวกับเครื่องบินรบรถซูเปอร์คาร์และเทคโนโลยีแห่งอนาคตจากทั่วโลกกดถูกใจแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์คุณภาพดีๆมาฝากคุณทุกสัปดาห์ขอบคุณที่รับชม AK CAR GARAGE แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป